กินแล้วรู้สึกดีขึ้น มันไม่มากเกินไปเหรอ ฉันคิดว่าเขากำลังล้อฉันเล่น เขายิ้มอย่างมีความสุขเหมือนเด็กน้อย ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ เอ๊ะ อา คุณโอเคไหม ขอโทษทีฉันจมอยู่กับความคิดชั่วครู่ เดี๋ยวก่อน วางมันลง จะมีมิสอิงกิส ไม่เป็นไร มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียงการตัดเล็กน้อย และฉันขอโทษ ฉันเสียใจ เสียใจมาก ฉันเสียใจ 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 เอ๊ะ ทำไม หืม ทำไมดอกไม้ประดับถึงหายไปหมด คุณอิงกิต คุณตื่นแล้วหรือยัง อ้าว คุณอยู่นี่แล้ว ทำไมดอกไม้ถึง เอ๊ะ อะไร สาวคนก่อนไร้ความสามารถมาทำงานเนื่องจากสถานการณ์บางอย่าง ฝ่าบาทบอกให้พาเธอไปที่สวนก่อนอาหารเช้า ฉันจะช่วยคุณเตรียมตัว อ๋อ ใช่
กุหลาบในช่วงเวลานี้ของวันดูแวววาวเพราะน้ำค้างยามเช้ายังไม่แห้ง มันไม่สวยเหรอ
เป็นเช่นนั้นจริงๆฝ่าบาท เรียกมาอวดสวนเหรอ
เราควรเดินสักหน่อย
เด็กคนนี้เมื่อวาน ฉันรู้ว่ามันแปลกนิดหน่อย นอกจากนี้ไม่ใช่ทุกอย่างสามารถทำงานได้อย่างกะทันหัน ฉันเกลียดการพูดคุยกับคุณ แต่ฉันไม่มีใครที่จะถาม ฝ่าบาท
อะไร
คุณเปลี่ยนสาวใช้แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่เคยทำงานให้ฉัน
โอ้ คุณอยากรู้เรื่องนี้ ขยะนั่น มือของนางถูกตัดขาดและถูกโยนออกจากวัง
อะไรนะ
ลงโทษแค่นี้ยังไม่พอเหรอ ปกติแล้วฉันจะเชือดคอใครสักคนเพื่ออะไรแบบนั้น แต่ฉันจำไว้เสมอว่าต้องขอบคุณเธอ ฉันสามารถให้ของขวัญที่คุณต้องการได้
นี่ เขาพูดอะไรออกไป
อิงกิต นี่คือของขวัญสำหรับคุณ ฉันต้องการเตรียมสวนสำหรับคุณ แต่ในเรือนกระจกนี้กลับมีแต่ดอกไม้ คุณเข้าใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ใช่ไหม
นี่สำหรับฉันเหรอ อย่าทำให้ฉันหัวเราะเลย คุณรู้สึกประทับใจตัวเองมากที่มอบดอกไม้เหล่านั้นให้ฉัน แต่คุณอารมณ์ไม่ดีเมื่อทรัพย์สินชิ้นหนึ่งของคุณได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเหรอ คนคนนี้ เขาไม่สนใจอะไรนอกจากความรู้สึกของตัวเอง อาณาจักรมันจะหายไปด้วยน้ำมือของมนุษย์
เออ อะไร
ดอกไม้เหล่านั้นก็เหมือนกับฉัน
อิงกฤษ
หากคุณเบื่อพวกมัน คุณก็จะกำจัดทุกสิ่งออกไป โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย สิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารบางชนิด ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณสามารถทำอะไรบางอย่างได้อย่างแน่นอน ใช่ ฉันยังมีชีวิตอยู่
นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า เลทิออน ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง กรุณายกโทษให้ฉัน ฉันกล้าที่จะสงสัยในความรักของคุณ ถ้าอยากให้เป็นดอกไม้ ฉันรักคุณฝ่าบาท ฉันเต็มใจที่จะเป็นคนที่สดใสที่สุด
ฉันด้วย ฉันรักคุณอิงกิต
ฉันจะเผาทุกอย่าง